ถ้าคุณกำลังทำงานที่คุณไม่อยากทำ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนหน้าที่การงาน ถ้าคุณกำลังมีปัญหาในที่ทำงาน หรือถ้าคุณกำลังตกงาน วิธีที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็คือ เริ่มด้วยการทุ่มใจให้กับงานที่ทำอยู่ด้วยความรัก พึงระลึกว่านี่เป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งในวิถีชีวิตของคุณเท่านั้น การที่คุณได้เป็นและอยู่ที่ที่คุณอยู่ เป็นเพราะรูปแบบการคิดของตัวคุณเอง ถ้ารูปแบบเหล่านี้ไม่ได้จัดให้คุณเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ แสดงว่าคุณยังมีรูปแบบการคิดอีกอย่างหนึ่งอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งก่อให้เกิดพฤติกรรมเช่นนั้น ดังนั้นตั้งสติและลองสำรวจงานของคุณในปัจจุบัน หรืองานที่คุณทำไว้ล่าสุด แล้วเริ่มชื่นชมทุกสิ่งที่ที่นั่นด้วยความรัก ไม่ว่าจะเป็นตัวตึกอาคาร ลิฟต์ หรือบันได ห้องต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์ คนที่คุณทำงานให้และคนที่คุณร่วมงานด้วย รวมทั้งลูกค้าแต่ละคนและทุกๆคน ให้คุณเริ่มด้วยการย้ำเตือนตัวเองว่า ฉันมักจะทำงานกับเจ้านายที่วิเศษสุดเสมอ เจ้านายของฉันให้เกียรติและปฏิบัติต่อฉันด้วยความสุภาพตลอดเวลา และเจ้านายของฉันเป็นคนใจกว้าง และฉันรู้สึกสบายใจที่ได้ทำงานกับท่าน